กล่องใหญ่มากเว้ยทุกคน ใหญ่โคตรๆเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะนี่มีแต่ของแปลกๆอ่ะเราโดนหลอก สวัสดีค่ะบีเบลค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะกลับมากับคลิป unbox อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ของที่เราจะมา unbox นั่นก็คือ กล่องสุ่มนั่นเองนะคะ ของพิมรี่พายค่ะ <laughs> มีคนตกอยู่2คนนะคะ <laughs> ค่ะทุกคนเราก็เห็นว่าพิมรี่พายเขาก็ออกกล่องสุ่มมาเนาะแล้วก็จริงๆเบลไม่เคยสั่งของของพิมรี่พายมาก่อนนะแต่คนรอบข้างเขาก็สั่งกันเยอะนะคะอันนี้ก็คือครั้งแรกนะคะทีมงานก็ไปกดหรือว่ามันสั่งได้เลยวะอ๋อไป F มาเหรอ
เออ
สุดยอด <laughs> ไป F กล่องมานะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมา unbox กล่องใหญ่มากเว้ยทุกคนใหญ่โคตรๆ
This is how we do this. In one way, I'm yours.
จะบอกว่าวันก่อนเพื่อนเบลมาบ้านเพื่อนเบลบอกว่ามึงสั่งกล่องสุ่มมาแล้วของพิมรี่พายกูขอเปิดดูก่อนได้ไหม <laughs> ไม่ได้มันบอกว่าถ่ายวันนั้นเลยไม่ได้หรอเบลบอกไม่ได้
มา เออ
เฮ้ยมันต้องมีแต่ของกินเอ้ยมันมีของใช้ด้วยปะ
ไม่กล่องตอนนี้มีแค่ของกิน
อ๋อนี่คือกล่องสุ่มของกินเหรอ
ใช่
อ๋อ มีแต่ของกินเหรอ
ใช่ ตอนนี้ของใช้ยังไม่มีให้นะ
นี่
ยังไม่เปิดให้เอฟอ่ะ
อืม
งงไหมมันเป็นฤดูกาลของเขามั้ง
อ๋อ
ฤดูกาลกล่องสุ่มของกิน
อ๋อนี่คือของกินอันแรกนะคะคือ โอ๊ตช็อกโกแลต flavor premium ไม่เคยกินเลยอะหมดอายุเมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ยหมดอายุอีกปีนึงทุกคนไม่ใช่ของเก่านะเนี่ยที่เขาเอามาเนี่ยเป็นของดีนะเนี่ยอันนี้เท่าไหร่นะกล่องเนี่ย
1,000อะแต่ว่าค่าส่งอีก99
เฮ้ย
บาทนะ
อ๋อแต่กล่องมันใหญ่มากเว้ยทุกคน
เออ
เฮ้ยอันนี้ขนมปังจิ้มช็อกโกแลตสมัยเด็กที่เรากินนะคะ น่ารักนะเนี่ยเป็นเสบียงให้กับคนที่มาบ้านนะคะเพื่อนๆบ้านเรายังว่างนะคะมากินของพิมรี่พายได้ <laughs> เออเฮ้ยอันนี้เคยกินตอนเด็กๆเป็นเจลลี่เป็นเยลลี่เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
<laughs> เออหาคนช่วยกิน
dinosaur egg หรอ ไม่เคยกินอ่ะอันเนี้ยน่าจะเป็นขนมเด็กๆปะ
ได้
เฮ้ยอันนี้คือมะม่วงอบแห้งเฮ้ยอันนี้น่ากินว่ะ คือแบบตอนนั่งรถมาเมื่อเช้าคิดว่าอยากกินมะม่วงอบแห้งเว้ยทุกคน
มา
เฮ้ยเป็นของใหม่นะทุกคนเพิ่งผลิตเดือน9เองอะ
ก็โหใหม่มาก
ทุก ใหม่มากทุกอย่างเป็นของใหม่เว้ยทุกคนเฮ้ยมันเป็นของดีนะเนี่ยว่าไปอันนี้เป็นมัชเมลโล่นะคะทุกคน เอาจริงป่ะทุกอย่างแม่งเหมือนเป็นของผลิตล็อตใหม่เลยอันนี้ก็เดือน6เว้ยเพิ่งผลิตเดือน6ปีนี้
เออ คิดว่าไงรู้ว่าคิดว่าเขาขายดีมากจนแบบเขาต้องซื้อของใหม่ๆมาเติมไง กล่องสุ่มเขาคน
อ๋อ
F เยอะมากเลยนะเว้ย
ถั่วลันเตาทอดรสกระเทียมเฮ้ย น่ากินว่ะเฮ้ยเป็นแบบซองเลยนะทุกคนแบบซองเล็กๆแบ่งกินได้ เฮ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ อันนี้ไว้กินกับกาแฟชาเป็นพายปะสตรอเบอรี่บิสกิตเอ้ยอันนี้น่ากินทุกคน
ขิงเตือนไว้แล้วว่าแบบว่าอย่ากินหมดนะรอด้วย
เฮ้ย <laughs> อยากกินหมดรอด้วย ตอนนั้นขิงมาเบลมีอะไรให้กูกินบ้าง อ๋อมีเต็มเลยมึง ไหนว่ามึง อ๋อสงสัยจูเรากลับไปแล้ว <laughs> อันนี้เหมือนกับสตรอเบอรี่นะคะ เป็นรสบลูเบอรี่ เฮ้ย นี่แหละสำหรับคนที่ ว่างๆ <laughs> ว่างๆเบื่อๆเหงาๆนะคะ
<laughs> เฮ้ยเออจริง
อันนี้คือเมล็ดทานตะวันนะคะ ทุกคนตอนเด็กชอบกัดมากเลยอะมันเป็นขนมที่แบบไม่ได้หากินได้ทั่วไปเนาะแบบมายำดมกัน
เออจริง
อันนี้ potato ยี่ห้ออะไรไม่รู้กูดดี้
กูดดี้อีกแล้วเหรอนี่ก็กูดดี้
ทำไม เฮ้ยหรือว่าของ
นี่ก็เมื่อกี้อะไรวะมะม่วงอบแห้งกูดดี้
อ๋อเขาจะเป็น partner กันหรือเปล่า <laughs> partner ต่อมาเอ้ย
เออสงสัย เฮ้ย
นึกถึงสมัยยังเยาว์อุ้ยอันนี้น่ากินว่ะช็อกโกแลตปะ
ช็อกโกแลตถั่ว
ถั่วลิสงเคลือบช็อกโกแลตนี่น่ากินแกะอันนี้กินดูแบบง่ายดี แกะไม่ออก
เหมือนจะต้องการความช่วยเหลือ
<laughs> เปิดยาก
รู้แล้วว่าทำไมแกะไม่ออกมันติดสกอตเทปอยู่นี่ไงทุกคนแล้วบอสก็หมุนใหญ่เลย
อ๋อเหรอ
เออ
อุ้ยทุกคนมันน่ากินมากเลยอะมันดูแบบมันดูอันเล็กๆอะกินแล้วแบบไม่ต้องรู้สึกผิด อ๋อเนี่ยขนมแบบที่เรากินกันตอนเด็กๆฮะถั่วลิสงเคลือบช็อกโกแลตแต่ข้างในไม่มีถั่ว
ไม่ใช่เหรอหลอกเราเหรอ พิสูจน์ดิ
ลองอีกอัน เราโดนหลอก
กรุบ
มันไม่มีถั่ว เฮ้ยทุกคน
เอ้ยนี่น่ากินอะไรอะไอ้บวยปะบวยแผ่นที่มันเป็นแผ่นแผ่นปะกูดี้อะ
มันเป็นขนมจีนๆหน่อยอะอันเนี้ยเคยกินปะ
เคยกินไอ้สีม่วงสีชมพูชมพูปะ
ที่มันเป็นห่อกลมๆไม่ชอบเลยไม่ชอบกินอันเนี้ยไม่รู้ทำไมไม่ชอบกินแต่เด็กละ
กลมๆเอ้า
อันนี้ส่วนตัวนะฮะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะลูกท้อสามรส มันจะรสชาติยังไงอ่ะ นี่มีแต่ของแปลกๆอ่ะอันนี้อะไรเนี่ย
แครกเกอร์
เป็นขนมแบบ
อ่าคล้ายๆโอโจ้ด้วย
โอโจเออคล้ายๆโอโจนะแต่ดูแบบมีคลาสขึ้นมานิดนึงดูแบบหรูหราคุณหนูกินเฮ้ยอันนี้คือลูกเกดทุกคนลูกเกดแบบกินเล่นของกูดดี้อีกแล้วนะคะสปอนเซอร์แน่ๆเลยไม่ใช่สปอนเซอร์ partner ต่อมา
เอ้ยนี่น่ากิน
milk อุ้ย
อะไรวะ
milk candy เหรอเฮ้ยอันนี้น่ากินว่ะมันเหมือนแบบเอาไว้ขายของชำอ่ะเขาซื้อไปขายของชำกันต่อเปล่า
<laughs> เฮ้ยแต่คุ้มอยู่นะเว้ยถ้าซื้อไปขายของชำอะ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้
นมอัดเม็ดเหรอ
ของ Good Boy เพราะมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เกลียดความกูดี้เขาบอกว่า30 ถึง 40 ชิ้น
โอ
เยอะมาก
้ นี่ cracker ball เคลือบช็อกโกแลต จัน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 เฮ้ยมันดีนะเว้ยมันเป็นแบบ
แยกซอง
แยกออกมาเล็กๆแล้วก็มีแบบมีซิปล็อกให้ด้วยนะเนี่ย
เออ
ลองสัก
กูดบอยอีกแล้ว
เม็ดหนึ่งแล้วกันไหนๆมันก็มีซิปล็อกเฮ้ยอย่างนี้เพื่อนๆมาเพื่อนๆไม่อดตายแล้วนะ
จริง
นี่มันเป็นอย่างนี้ feel N&M นิดนึงอะข้างนอกมันแข็งๆ
มีไหม
รสชาติมันเหมือนช็อกโกแลตเคยกินช็อกโกแลตที่มันอยู่ในถ้วยเล็กๆแล้วตักกินปะ
อ่าอันไหนวะ
ที่มันเป็นถ้วยแบบถ้วยเหมือนถ้วยคล้ายๆถ้วยเยลลี่อันนั้นน่ะแล้วมันมีช็อกโกแลตข้างในที่ต้องใช้ช้อนตัก
อ๋อเอ้ยอร่อยอันนั้นอร่อย
แล้วมันมีแครกเกอร์เหมือนถั่ว รสชาติคล้ายๆอันนั้น ต่อมาอันนี้เคยกินชอบที่มันเป็นลูกอมรสเปรี้ยวเลมอน
อ๋อ
อันนี้ work
อันนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยกินแน่เลยแต่ปกติมันจะเป็นซองเป็นเม็ดเดียวอ่ะ
ใช่ ใช่ อันนี้ก็ คล้ายกับสตรอเบอรี่เมื่อกี้นะที่มันคล้ายๆโอโจเฮ้ยมันมีสองอันเฮ้ยมันแหกมา
อุ้ย เอ้ยรสส้มไม่เคยกินว่ะแต่เขาบอกว่ารสมะนาวเปรี้ยวสุดละ
ข้างในมันเป็นยังไงอะขอฉีกนะ อ๋อ มันก็เป็นเล็กๆอย่างนี้อีกทีนึงมันเหมือนละลายเลยอะ
ก็ละลาย
โคตรเปรี้ยว
กำลังง่วงๆตอนเช้าไง
มันเปรี้ยวเกินไปนะเนี่ยอันเนี้ยจริง
เอาไว้ปลุกตอนเช้าไงปลุกบอสอะ
อันนี้คือแค่แตะลิ้นแตะนะยังไม่ได้อมไปทั้งอันนะ
ลองไปฮุบเดียวดิ ตาเหมือนโดนอะไรทิ่มอะอันเหมือนกันนี่กับอันนั้นอะ
เป็นซองเล็ก เฮ้ยรสไก่ย่างว่ะอันเนี้ย
อ๋อ potato chip
นี่ไงนี่ไง
อ๋อเออเออใช่มีสองอัน
นี่ไงทุกคนอันนี้ไงทุกคนแต่เบลไม่ค่อยชอบอ่ะ
แต่
แต่น้องชายเบลชอบกินมากเลยอันเนี้ยมันคือมะเขือเทศด้วยรู้แล้วทำไมฉันไม่ชอบมันคือมะเขือเทศเว้ยมา
ใช่เหรอ
นี่
กินมาตลอดนึกว่ามันคือบวย
มันคือมะเขือเทศเว้ยดูดิ
ฉันโดนหลอก
ก็ว่าแล้วทำไมตอนเด็กเบลไม่ชอบเพราะมันคือมะเขือเทศ
เออแสดงว่าคนไม่ชอบเขาจะรู้สึกจริงๆว่าแบบไม่ได้
เฮ้ย เกาลัด
อ่ะมีสองซอง
กูดดี้นี่น่าจะเป็นของจีน
อืม
อันนี้ก็กูดดี้น่ากินนะเกาลัด อันนี้หมด2022เพิ่งผลิตเดือน8อันนี้ไง3รส พลัม3รสแต่กูดดี้ของจีนชัวร์เลย อันนี้เป็นซีเรียลนะคะทุกคนของมาเลเซียนะคะเป็นซีเรียล เอาจริงป่ะเยอะมากเลยเฮ้ยคุกกี้คุกกี้น่ากิน
เอานี่ก่อน
อันนี้ก็เหมือนเดิมมันฝรั่ง
ไหนคุกกี้เนี่ยเหรอ
คุกกี้น่ากินว่ะ ชอบ feel คุกกี้อย่างเงี้ยมันเหมือนคุกกี้กล่องแดงอ่ะ
อ๋อเออ
อันนี้ sour cream onion นี้ก็ของ ทำไมเสียงมัน
มันแตกๆไงเสียงมันอันที่มันแตกๆ
อ๋อเสียงมันก็คล้ายๆมันจะหมดเหมือนกันนะ <laughs> so
<laughs> อะไรคิดแคท
เวเฟอร์โอ้ยอันนี้คือเวเฟอร์เว้ยทุกคน feel เซี่ยงไฮ้อ่ะ อันนี้ของสิงคโปร์
อืมเฮ้ยเหรอน่ากินจัง
คล้ายๆเซี่ยงไฮ้แน่เลย
อันสุดท้ายแล้ว
อันนี้คือ ถั่วนะคะ เฮ้ย
อัลมอนด์
มันเป็นลูกอมเว้ย ลูกอมถั่วต่างๆ ตากูดดี้ น่าจะ feel ตังเมปะ
อ๋อ
เดาๆนะ เนี่ย
อ๋อ
คุณกินไหม
อ๋อหมายถึงบอสไม่กินตอนนี้
ใช่คือลูกอมอยู่ในปาก
อ๋ออ่ะมามาเดี๋ยวชิมให้ก็ได้
อร่อยปะ
หรือมันเหมือน
มันเหมือนตังเมเว้ย มันเหมือนตังเมอ่ะ
อืมบอสรู้จักตุ๊บตับปะ รู้จักตุ๊บตับเหรอให้ไปแกงขึ้นรูปตุ๊บตับไว้ให้ ตุ๊บตับรสชาติให้เลยอร่อยมาก
หรอ
อืมเพราะชอบกินตุ๊บตับ
ผิงเนี่ยจูนทดสอบแล้ว จูนก็จะฟาร์มไปก่อนนะผิง
เฮ้ยบ้าผิง ไม่เหลือให้
<laughs> หมดแล้วหมดแล้วทุกคนหมดแล้ว
ปกติคนอื่นเขาจะได้มันม่วงกันด้วยเว้ยเอ้ยมันหวาน
ทำไมเราไม่ได้วะ
อืม
เบลซวยแน่เลยเบลว่าเบลไม่เหมาะกับการสุ่ม
เศร้าอ่ะเขาได้กันทุกคนเลยนะเว้ย
จริงเหรอ
เออนี่ไปแอบส่องของคนอื่นที่เขาเปิดกันมา
อย่างนี้เราก็ไม่เหมือนคนอื่นนะขึ้นคิดว่าไม่ได้มันเผาค่ะ
<laughs>
แล้วคนอื่นก็ได้แบบนี้เหมือนกันหมดแล้ว
ไม่เหมือนเราอ่ะดูของใหม่มากเลย
จริงเหรอ
ยังไม่เห็นใครได้แบบเราเลย
แต่เราไม่ได้มันเผา
เออเราไม่ได้มันเผาอุตส่าห์รอกินอยากกินมันเผา
<laughs> เฮ้ยต้องลองกินอันนี้ด้วยดีกว่า ถั่วเมื่อกี้
เออลองอันไหน ปกติชอบกินถั่วปะ
ก็ มันรสชาติเหมือนตังเมนะ แต่ texture มันไม่เหมือนอะ
เหรอ ใช่ใช่แต่เนี่ยชอบกิน
มันไม่เหนียวอะมันกรอบๆอะอร่อยอร่อย รู้ป่ะตอนแรกคิดว่าจะมีแบบน้ำชาบูน้ำพริกเข้ามา
อ๋อ ปกติมันจะมีเออลืมบอกเหมือนกันมันจะมีมันม่วงแล้วมันจะมีแบบว่าน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ไอ้น้ำที่เขาทำอ่ะเออมาด้วยแต่เราไม่มีว่ะ ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ หมดแล้วนะคะกับการ unbox กล่องสุ่มขนมเต็มเลย มันมีแต่ขนมจริงๆอ่ะ มันไม่มีอย่างอื่นเลยอ่ะ ที่ไม่ใช่ขนมอ่ะ
เออ
ก็ของนี้ได้ก็ถือว่าโอเคเนาะ คุ้มกับ1,000อยู่นะ รู้สึกว่าของมันแพงกว่า1,000เยอะเลยอ่ะ
คุ้มนะ ค่าส่ง99เอาจริงก็คุ้มเพราะว่ากล่องมันหนักมากเออ
กล่องมันใหญ่มากทุกคน ใหญ่แบบแมวเข้าไปได้หลายตัว และอย่างคือของมันใหม่เว้ยทุกคน แบบว่ามันเก็บได้นาน
ใช่
ถ้าแบบไม่รู้จะกินขนมอะไรดีก็ซื้อมา แต่ปัญหาของคนไม่รู้จะกินอะไรดีก็ไปสั่งนะ ค่ะทุกคนก็หมดไปแล้วนะคะกับการ unbox กล่องของพิมรี่พายนะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องปาร์ตี้เพราะว่าเราของกินเยอะนะคะทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย